สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Dukdik อีกแล้ว stream ที่แล้วอ๋อล่าสุดอันนี้ อ๋อนี่เลยวันนี้อดนอนเลยเตรียมตัวอดนอนดู stream ผมได้เลยนะครับ วันนี้ อืม stream ที่แล้วผมมา เออพอดีผมกินข้าวเพิ่งเสร็จ วันนี้นะ เดี๋ยวผมจะรีวิวช่องแต่ละคนเลยนะ ใครที่มาเม้นต์นะผมจะรีวิวช่องคนนั้น อืม ใครใครพิมพ์ชื่อมาก็ระวังโดนแบนนะครับ ผมยังไม่ได้แจกบัตรนะ อืม อะไร เลยอ่ะ ผมจบไลฟ์สดแล้วนะ ยังไม่มีใครมาดู โหอะไรของพวกเขามา ผมดูที่หือแล้วอยู่ อ้าวคนนี้มันเก่ง เนี่ย เนี่ย ไอไอผู้ดูแลไอจุธามาอะไรเนี่ย ไอจุธรรมสอนอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหเป็นผู้ดูแล ไม่มาดูแลอะไรเลย อืม ผมติดตามเขาไปด้วยนะ เพราะว่าเป็นผู้ดูแล แล้วไม่ทำคลิป ไม่เป็นไร ให้อภัยได้ เพราะว่าเป็นผู้ดูแลที่ผมสนิท โอ้นี่ไงคุณผู้ดูแลเขามาแล้ว แต่ว่า ตัวเจเขาหายไปไหนทำไมผมเห็นแต่ยูวะ โอ้นี่ไงคุณผู้ดูแลเขามาแล้วแต่ว่า ตัวเจเขาหายไปไหนทำไมผมเห็นแต่ยูวะ แล้วผมสร้างโพยไงวะทำโพทำโพ เดี๋ยวก็สร้าง โอ้โหโอ้โหเสียงสะท้อนโอ้โหโอ้โห โดบินโดบิตะเอ้ยคุณพิมพ์ชื่อช่องใครมา อ๋ออาจจะเป็นพิมพ์ชื่อคนเก่าผมมา คุณระวังโดนปลดออกจากการเป็นผู้ดูแลแล้วก็ระวัง โดนแบนด้วยนะครับ อืมระวังโดนนะ เออเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ผมขึ้นช่องนะจ่ายมานะ อืมเดี๋ยวผมขอแก้ไขแป๊บ ผมขอแก้ไขวิดีโอ อืม โอเคแก้ไขเสร็จละ โอเคแก้ไขเสร็จละ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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 ขอปิดแป๊บนึงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาผมกลับมาแล้ว มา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 ผมกลับมาแล้ว มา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 ผมกลับมาแล้ว มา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 ผมแหลกอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมปิด stream ก่อนนะ ผมขอปิด stream ก่อนแป๊บนึง ผมแหลก ผมปิด stream ก่อนนะ